เดแคลน ไรซ์กองกลางพันแกร่งฉายานิวรอยคีนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด วันนี้ตัวทีเด็ดฟุตบอลก็จะพามาทำความรู้จักกับเดแคลน ไรซ์ให้มากขึ้น เดแคลน ไรซ์เกิดวันที่ 14 มกราคม ปี 1999 ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แต่ทว่าไรซ์นั้นมีเชื้อสายชาวไอริชจากปู่และย่าของเขาที่ได้รับการอพยพจากถิ่นฐานบ้านเกิดในประเทศไอร์แลนด์ซึ่งเดแคลน ไรซ์เป็นลูกชายคนเดียวที่เกิดและเติบโตมาจากการดูแลของพ่อและแม่ในแถบคิงตัน เขาเป็นเด็กชายที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก โดยสังเกตได้จากปฏิกิริยาของเขาที่มักจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เตะฟุตบอลตลอด โดยความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลนั้นได้ทำให้ตัวของไรซ์นั้นได้เปิดโลกกว้างเป็นอย่างมาก เพราะมันทำให้ตัวของเขาเองได้มีเพื่อนและค้นพบพรสวรรค์ในตัวเอง ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้ตั้งเป้าหมายที่อยากจะก้าวมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนั่นเอง จนกระทั่งในเวลาต่อมาเดแคลน ไรซ์ก็ได้เข้าไปร่วมทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเชลซีและได้ติดเข้าไปเป็นหนึ่งในแข้งเยาวชนของทัพสิงโตน้ำเงินครามได้ในที่สุด ชีวิตในอคาเดมี่ของเชลซี เดแคลน ไรซ์ได้ผ่านการคัดเลือกและเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรเชลซีในปี 2006 ซึ่งนั่นเป็นปีเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสโมสรที่เพิ่งจะมีเจ้าของคนใหม่อย่างโรมัน อับราโมวิชเข้ามาบริหารทีมและหลังจากที่ไรซ์ได้เข้าสู่อคาเดมี่ของสโมสรเชลซีเส้นทางสายลูกหนังของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น มันช่างดูเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากของครอบครัวของเขาที่จะได้เห็นลูกชายคนเดียวของเขาได้อยู่ในสโมสรที่กำลังจะก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกภายใต้ผู้จัดการทีมในเวลานั้นอย่างโชเซ่ มูรินโญ่แต่ทว่าชีวิตของเด็กหนุ่มรายนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่เขาได้วาดฝันไว้ เพราะที่นั่นเด็กที่เก่งและมีความแข็งแกร่งทั้งในเรื่องร่างกายและสภาพจิตใจเท่านั้นที่จะสามารถอยู่รอดได้ โดยเดแคลน ไรซ์ก็เหมือนกับเด็กในอะคาเดมี่คนอื่นๆที่มักจะประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นที่ดูไม่มีความสม่ำเสมอ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนจะต้องมองว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนคือคู่แข่งในเส้นทางฟุตบอล นั่นจึงทำให้ตัวเขาเริ่มมีความพยายามและขยันฝึกซ้อมยิ่งมากขึ้น จนเจ้าตัวเองก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาได้ตามลำดับ ถึงแม้จะดูยากลำบากกว่าเด็กคนอื่นๆ แต่ไรซ์ก็สามารถผ่านมันมาได้ตลอด เดแคลน ไรซ์ไต่เต้าขึ้นมาเล่นให้กับทีม U14 ได้สำเร็จจากความพยายามของเขา และในทีมชุดนี้มีความแข่งขันค่อนข้างสูง และเป็นช่วงเวลาที่ยังติดอยู่ในใจของเขาจนไม่อาจที่จะลืมได้ โดยในเวลานั้นเดแคลน ไรซ์คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในการใช้ชีวิตในสโมสรเชลซี ซึ่งตัวเขาเองไม่อาจต้านทานแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาได้ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขา หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากทีมอะคาเดมี่ของทัพสิงโตน้ำเงินคราม เนื่องจากในตอนนั้นตัวของเดแคลน ไรซ์ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีความจำเป็นกับสโมสรอีกต่อไป หลังจากนั้นได้ไม่นานในปี 2014 จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นส่งผลให้ไรซ์ต้องเผชิญอยู่กับปัญหาโรคซึมเศร้า และมันก็กลายเป็นอุปสรรคที่หนักหนา เป็นอย่างมากสำหรับเด็กหนุ่มที่มากไปด้วยพรสวรรค์อย่างเขา มันคือความเจ็บปวดที่ครั้งหนึ่งเคยโดนต้นสังกัดยกเลิกสัญญา ซึ่งสิ่งนั้นเองที่เข้ามาทำลายสภาพจิตใจและร่างกายของเขาในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ดีแคลน ไรซ์ต้องพบกับความผิดหวัง จากการถูกปฏิเสธจากต้นสังกัดเก่าอย่างอคาเดมี่ของเชลซี ในปีเดียวกันนั่นเองเขาได้รับการทาบทามและถูกติดต่อ ให้เข้าไปทดสอบฝีเท้ากับทางอคาเดมี่ของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด จนในที่สุดวันที่ 16 ธันวาคมปี 2015 เพียงปีเดียวหลังจากที่เขาได้ย้ายไปร่วมทีมเยาวชนของเวสต์แฮม ไลท์ก็ได้รับสัญญาการเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกก่อนที่จะถูกผลักดันขึ้นมาสู่ทีม U23 ในทันที ดีแคลน ไรซ์โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น และยอดเยี่ยมในการลงเล่นให้กับทีมสำรองชุด 23 ปี ของสโมสรเวสต์แฮม จนทำให้ในปีถัดมาเขาได้ถูกผลักดันขึ้นไปเล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรทันที ไลท์ใช้เวลาปรับตัวเพียงไม่นานก็ได้รับโอกาสในการลงสนามไปเฉิดฉายฟอร์มอันร้อนแรง ให้กับแฟนบอลขุนค้อนได้เห็น ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้รับการชื่นชมและเป็นที่รักของแฟนบอลขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เกมนัดแรกที่ได้ลงสนาม โดยดีแคลน ไรซ์สามารถคว้ารางวัล Man of the Match ได้ตั้งแต่ในเกมนัดแรกของชีวิตในการค้าแข้งของเขา ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะสร้างชื่อเสียงฮือฮาอีกครั้ง ด้วยการถูกเลือกให้เป็นรองนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่น 2017-2018 โดยที่ 1 ได้ตกเป็นของมาโก อานาโตวิชศูนย์หน้าร่างยักษ์ของทีม แต่ถึงแม้ว่าเขาจะพลาดรางวัลดังกล่าว ไรซ์ก็ยังได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรมาครอบครองอยู่ดี ไรซ์ถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่อง และทำให้มีความมั่นใจในการเล่นเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะถูกโยกย้ายสลับไปเล่นอยู่หลายตำแหน่ง แต่ดีแคลน ไรซ์ก็ทำผลงานออกมาได้อย่างไร้ที่ติ ซึ่งจากการที่เขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้มีใจสู้ ไม่กลัวการเจอทีมยักษ์ใหญ่ในลีก เขาจึงมักจะได้รับมอบหมายให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอยู่อย่างบ่อยครั้ง และด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีวันดีคืนของไรซ์จึงทำให้ในฤดูกาล 2019-2020 เขาได้ออกสตาร์ทด้วยสไตล์การเล่นที่สุดร้อนแรง และกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้น จนทำให้ในตอนนั้นเริ่มมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่หันมาให้ความสนใจในตัวเขามากยิ่งขึ้น และต้องมาคอยดูกันต่อไปว่าอนาคตการค้าแข้งของ เดอะ นิว รอย คีน จะยิ่งใหญ่สักเพียงใด และนี่ก็คือเรื่องราวของดีแคลน ไรซ์ ยังไงถ้าคลิปนี้มีข้อไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ